มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ โอ้ย เฮ้ย ไม่น่าจะฟุก เฮ้ย สองลูกติด เฮ้ย ใช่เหรอ โห โอ้โหก็ไม่ใช่แล้วครับ ก็สวัสดีครับทุกคนครับผม ก็วันนี้เนี่ยนะครับ ผมก็จะมาเล่นตัวนี้เลยครับ มิสึอิฮิซาซิ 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 ใช่ไหมครับ เรียกอย่างนี้หรือเปล่าครับ มิสึอิฮิซาซิ หรือว่าเรียกสั้นๆก็คือมิสึอิเนาะ ก็ตอนผมไปเล่นตัวเซนเตอร์เนี่ย เจอตัวเจ้าตัวนี้บ่อยมากเลยครับ ไอตัวมิสึอิเนี่ย คือแม่งชู้ต3แต้มแบบโหดมากครับ แล้วยิ่งไปไต่ rank อ่ะ มันก็ยิ่งแบบเรามีลงมี rune เลยใช่ไหมครับ โอ้มันจะสามารถแบบชู้ต3แต้มได้บ่อยมากๆเลยครับ คือโอ้โห น่าจะเป็นราชาไต่ rank เลยครับ แล้วมันแบบมันมีท่ายึกยัก แล้วมันแบบ มันโอกาสเข้าอ่ะมันเยอะมากๆนะฮะ โอกาสชู้ต3แต้มอ่ะ แล้วก็ถ้าชู้ต3แต้มของเขาเนี่ย มันไม่ใช่ ulti นะครับ ก็คือท่าชู้ตธรรมดาเลย แต่ต้องหาพื้นที่ว่างให้เขานั่นเองครับ มันถึงจะเข้านะ แล้วก็ก่อนเราจะไปเริ่มจริงเนี่ยนะฮะ เราก็ต้องฝึกกันก่อนแหละครับ เนาะ ถ้าไปเล่นมั่วๆเนี่ย เรายังไม่รู้ skill ไหน skill หลบ skill ไหนชู้ต skill ของเขาเป็นยังไงเนี่ย เราก็จะเล่นลำบากครับ เราก็ต้องมาดูคลิปเขาก่อนครับ คลิปวิธีเล่นของเขา skill ของเขาว่ามีอะไรบ้าง นี่ฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปไล่ฝึกกันทีละ skill เลยครับ เนาะ นี่ครับ skill ทีเด็ด โคตรเด็ดครับ ไปครับ พอเข้ามาเสร็จเรามาเริ่มที่ skill แรกเลยครับ step back shoot ครับ พอเรากด skill นี้ไปเนี่ย เขาก็จะถอยหลังแล้วก็ชู้ตลงแป้นนะครับ ชู้ตไปครับ ก็จะลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับ เพราะว่าอันนี้คือตัวละครเริ่มแรกเลยนะ ก็พวก status อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังไม่สูงนะครับ แต่พอเราเล่นไปนานๆเนี่ย เล่นไปเรื่อยๆ เรา up เป็นระดับ S แล้วก็ up พรสวรรค์ของเขา แล้วก็มันก็จะมี rune มีอะไรนะครับ ก็การชู้ตอะไรอย่างเงี้ย step อะไรเงี้ย เราก็จะมีมากขึ้นนะฮะ นี่ครับ โห มี skill หลบเลยครับ ดูครับ โคตรผิวครับ แล้วก็ชู้ตได้ มันมีถ้ากด combo อ่ะ กดหมุนตัวปุ๊บแล้วก็กดชู้ต มันจะมี combo อีกนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผม เอานี้ก่อนเนาะ หลบไปก่อนครับ นี่เลยครับ ไอ้ skill ต่อไป คือเราหมุนตัวแล้วกดอันนี้ย้ำๆ มันก็จะเป็นการชู้ตครับ หมุนตัวปุ๊บแล้วก็ชู้ตเลยนั่นเองครับเนี่ยกดย้ำๆไปแล้วปึ๊บ ยังไงครับ ปึ๊บ โอ้โห อย่างผิวครับ ไอ้เรื่องลงไม่ลงนี่ค่อยว่ากันนะ status กากครับ โอ้โห แต่แบบผิวจัดครับ ทำไมหมุนตัวใช่ไหมครับ หมุนตัวเพื่อหาพื้นที่ว่างนี่ครับ คือเราจะสามารถชูต ได้ ลงมากขึ้นนั่นเองครับ skill นี้ต่อไปครับ มันจะเป็น skill พุ่งแล้วก็โยน นี่ครับ เก็บบาสอ่ะ วืด เอาใหม่ครับ นี่ครับ พอบาสอยู่กับพื้นเนี่ย พอบอลกระเด้งหรือบาสกระเด้งเนี่ย เราก็สามารถ ปึ๊บ แล้วก็ส่งให้เพื่อนเลยครับ เป็นไงฮะ อย่างพิ้วครับแต่มันก็จะยากๆหน่อยครับมันก็ต้องใช้เวลาฝึกอะเนาะของแบบเนี้ยนี่ครับ แล้วก็มาถึง skill ทีเด็ดครับไม่ใช่ skill สิครับมันคือ skill ติดตัวแหละหรือจะเรียกว่า skill passive อ่ะ เนี่ยครับแค่ชู้ตธรรมดา อยู่นอกแป้นเนี่ยหาพื้นที่โล่งๆให้เขาเนี่ย แล้วก็สามารถทำ3แต้มได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาลองดูครับว่า10ลูกเนี่ยจะได้ประมาณกี่ลูกเนาะ ลูกที่2ไม่ได้ครับไม่เป็นไรครับมาทดลองกันเนาะแล้วก็ตอนทดลองผมก็จะไม่ตัดแล้วก็เร่งเวลานะที่ผมมาลองเนี่ยก็คืออยากรู้ด้วยแหละครับ เป็นไงครับลูกที่2เข้าไปแล้วฮะ ว่ามันแบบมันจะเข้าง่ายไหม เดี๋ยวก็มาลองดูครับว่า มันก็ง่ายนะครับเราไม่จำเป็นต้องอยู่ในเส้นสีเขียวนะครับผมชูตเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดิผมชูตนี่คือไม่ได้อยู่ในเส้นสีเขียวมากนะ ไม่เข้าครับไม่เป็นไรครับ คือผมชูตเนี่ยไม่ได้ จะพยายามไม่อยู่ในเส้นสีเขียวมากครับ เห็นไหมครับโหแค่ขึ้นโซโลนี่คือ เข้าแน่นอนครับถ้าขึ้นแบบภาพโซโลมาเนี่ย โอ้โหสุดจริงครับตัวนี้ แค่ขอพื้นที่โล่งๆให้เขาครับโอ้โหเข้าอีกแล้วฮะ เป็นยังไงครับ ก็จากที่สังเกตเนี่ยผมก็จะอยู่ข้างนอกเส้นประมาณ สักระยะหนึ่งเกี่ยวหรือเปล่าครับคือแบบผมต้องอยู่มาออกนอกเส้นเนี่ยประมาณสักวิหรือ2วิแล้วค่อยชูตเนี่ยมันจะเกี่ยวไหมว่าโอกาสเข้ามันจะเพิ่มมากขึ้นเห็นไหมครับเข้าอีกแล้วครับโอ้โหเข้ากี่ลูกแล้ววะเนี่ยโอ้เข้าคอมโบมากครับคือต่อเนื่องเลยเนี่ยยังไม่ หลุดเลยนะครับเนี่ยดู โอ้โห สุดจริงครับครบแล้วครับ10ลูกพลาด2ครับเข้า8โอกาสเข้า 80% นะเดี๋ยวผมก็จะมาลองอีกลูกหนึ่งนะลองดูว่ามันเข้าป่ะโอ้ไม่เข้านะครับอันนี้คือไม่เกี่ยวนะครับคือเกิน10ลูกมาแล้วนะไม่นับนะครับผม โอ้โห โอ้เข้าครับสุดจริงครับตัวนี้ confirm ครับ คือถ้าชูตของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ ulti ครับ ก็มาครับเรามาเริ่มแข่งกับผู้เล่นจริงๆกันเลยดีกว่าครับ ได้บาสครับโอ้โหไม่เข้าครับ เอ้ย เอาใหม่ครับ เสียบาสเลยครับซวยแล้วครับ
Do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it.
ตอนนี้ก็ 2-2 นะครับตาผมป้องกันครับผม มาครับ โอ้โหบ้าเปล่าเป็นเซนเตอร์หรือเปล่าน่ะมันไปชูตซะ3เจ้า3แต้มเหรอพวกนี่3แต้มมาชูตกันอย่างนี้ ปึ๊บ โอ้โหเป็นไงครับเข้ามาแล้วครับ1ลูก3แต้มอู้
Live with every breath, see my
แล้วก็พอตัวเราเป็นฝ่ายป้องกันเนี่ยให้บล็อกไว้ครับเห็นไหมครับประกบแล้วก็ให้อยู่ในเส้นสีเขียวเขาอะครับ อยู่ในรัศมีเขาเราคอยป้องกันเราคอยอะไรอย่างเงี้ย ช่วยเพื่อนบล็อกประกบทีละตัวอย่างนี้จะดีกว่านะฮะ ก็มาครับโอ้โหมันไล่ผม2ตัวครับเสร็จครับโล่งครับตรงนู้นเสร็จเพื่อนเป็นไงครับมันกลัวผม3แต้มครับ นะครับพอเป็นฝ่ายป้องกันเราก็ไล่ไปครับโอ้โหตัวนี้ ชูดยากครับ3แต้ม ก็โอกาสเข้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่ระดับของผู้เล่นด้วยนะเราก็ไปอัพองค์ให้มันแบบ อัพขั้นมันนะครับให้เป็นระดับ S แล้วก็อัพพรสวรรค์อัพ rune อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เล่นไปเล่นมาโดนนำเฉยเลยครับโอ้โหเพื่อนโกรธเลย <laughs> มาพี่ เดี๋ยวพี่จัดการให้ครับแซงเลยครับ ก็ตอนเราจะทำ3แต้มเนี่ยก็ให้ดูดีๆครับ ไม่ใช่เนี่ยครับเห็นไหมครับก็ยังมีคนอื่นอยู่มันก็ยังไม่โล่งสักเท่าไหร่นะก็อย่าเพิ่งชูตก็ได้ครับ ให้มันแบบนี่ครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ลง 100% นะครับไม่ใช่คือแบบโล่งๆแล้วมันก็จะลงเลยนะ มันก็มีโอกาส ไม่เข้าก็มีนะครับคือถ้ามันจะลง 100% เนี่ยมันก็คือจะโกงไปนะครับจริงไหมครับเพื่อนๆว่าคือชุดยังไงมันก็ลงเงี้ยมันก็ไม่ไหวใช่ไหม เกมเขาก็น่าจะทำให้ balance แหละครับถ้ามันจะ ลง 100% เนี่ยโอ้โหมันก็แห่กันมาเล่นกันตัวนี้กันหมดแล้วครับนะ แค่โอกาสเข้าประมาณ 70-80% นี่ก็เยอะมากๆแล้วนะฮะ แล้วก็ไหนเราจะไปอัพลงอัพ rune อัพพรสวรรค์มีอะไรอีกเงี้ยโอ้โห ผมว่าแค่นี้มันก็ god สุดๆแล้วครับมันจะโกงไปไหนครับแค่นี้มันก็โกงสุดละมี skill โยกหลบอะไรอีกเนาะ ก็ตอนนี้เกมก็เริ่มตึงทุยเกมก็เริ่มตึงๆแล้วเกงอะไรกางเกงตึงเหรอเว้ยลวนแล้วครับลิ้นนี่ครับนี่ฮะตึงเหรอ เจอพี่ไปเลยครับห่างไปเลย4แต้ม อีก7วิก็จะชนะแล้วครับ อีก2แต้ม ทำให้กูหวาดเสียวสิเพื่อนเอ้า ดึงเกมไว้ก็ได้นะดึงไว้ก็ได้ ชนะแล้วครับผม ก็เดี๋ยวมาดูคะแนนรวมกันดีกว่าครับว่าเราจะ เป็นยังไงนะว่าชูตได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่ครับชูตไป12แต้มครับผมก็จำไม่ได้นะว่าชูต3แต้มเนี่ยไปกี่ครั้งครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ก็เทคนิคเจ้าตัวมิสึอินี่ก็คือหาพื้นที่ว่างครับก่อนชูตเนี่ยเราต้องหาพื้นที่ว่างก่อนนะเราถึงจะชูตโอกาสเข้าเนี่ยจะเยอะมากๆเลยครับแล้วก็หลอกล่อคนอื่นครับผมแล้วก็ตอนเราชูตไม่ได้เนี่ยก็ส่งเล่นเป็นทีมกับคนอื่นครับเล่นเป็นทีมกับเพื่อนนั่นเองครับแล้วก็ตอนเราเป็นฝ่ายป้องกันเนี่ยก็ให้คอยประกบ ศัตรูที่โดน mark ไว้ครับก็แค่นั้นเองครับผม ก็เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ ผมว่าโอ้โหเอาไว้ไต่ rank อะไรโคตรโหดเลยครับ แล้วยิ่งถ้าเราอัพลงอัพ rune อัพพรสวรรค์ หรือว่าอัพขั้นเป็นระดับ S เนี่ย จะน่ากลัวมากๆเลยนะครับตัวเนี้ย เพราะว่าผมลง rank อ่ะเจอบ่อยมากเลยฮะตัวเนี้ย คือแบบแล้วถ้าเจอแบบตัวเซนเตอร์เก่งๆ แล้วก็ตัวชู้ตเนี่ยเก่งๆ นี่คือโอ้โห god มากครับ แล้วก็หาตัว point guard point forward ดีๆ สักตัวหนึ่งเอาไว้ dunk แล้วก็คอยเอาไว้ส่งเนี่ย โอ้โห คือเป็นงานเล่นกับเพื่อนนี่คือมันมากฮะเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับทุกคน รักทุกคนครับ จุ๊บๆ